เด็กดี วันเพ็ญเดือนเจ็ดมีเด็กมีเป็ดออกไข่ หนูเล็ก หนูเล็กเต็มใจ เก็บไข่มาดอง ไข่ เค็มรสเด็ด ไม่ เผ็ด น่า ลอง ไข่แต่ละฟองต้องต้มให้ดี แม่ ทำ แกง เห็ด ใส่ เม็ด ผักชี พี่
ข้ามแล้วลูก สะกดสิลูก คอรอ สระอะไร
คอรอเอดอ เค
อ่ะ
เคล็ดลับเรื่องนี้มีเด็กสนใจ พี่รัก เข็ด
เกล็ดลูกเกล็ด
เกล็ดปลา นำมาตากไว้ ประดิษฐ์ดอกไม้ ขายได้ราคา หนูเล็ก อยู่บ้าน เบิกบานหรรษา ทุกคนเมตตา สามัคคีกัน ขอบคุณค่ะ